สวัสดีครับ EP ที่ 2 นะครับ เราเก็บเต็นท์กำลังจะออกจากม่อนหมอกตะวันนะครับ จะไปที่อุทยานแห่งชาติแม่เมย จังหวัดตากครับ เราเก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็ออกเดินทางประมาณสายๆแล้วนะครับ กะว่าจะผ่านที่สวยๆที่ไหน ก็จะถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศเอามาให้ดูนะครับ บรรยากาศทางขึ้นบนดอยม่อนหมอกตะวันก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ทางจะแคบนิดนึง รถสวนกันค่อนข้างลำบากนะครับ เราเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแม่เมย เจอบรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆ ก็จะเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ที่นี่เป็นไร่ข้าวโพดของชาวเขาทางขึ้นดอยม่อนหมอกตะวันนะครับ สวยงามมากครับบรรยากาศ ขับออกมาได้ไม่นานนัก เราก็เจอที่เที่ยวที่หนึ่งนะครับ น้ำตกพาเจริญ อยู่ห่างจากม่อนหมอกตะวันไม่มากครับ น้ำตกพาเจริญมีจำนวนชั้นมากที่สุดถึง 97 ชั้นนะครับ เป็นน้ำตกหินปูนเวลาเดินหรือลงไปเล่นน้ำก็จะไม่ลื่นด้วยนะครับ น้ำตกพาเจริญอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศใกล้ๆน้ำตกให้ดูด้วยนะครับ ต่อจากน้ำตกพาเจริญ ยังมีอีกที่ที่เราจะผ่านก็คือถ้ำสีฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแวะด้วยครับ ถ้ำสีฟ้าอยู่ห่างจากน้ำตกพาเจริญ 42 กิโลเมตรนะครับ อยู่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยนะครับ ทางขึ้นก็ไม่สูงมากครับ เดินขึ้นสบายเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในถ้ำกันเลยนะครับ ถ้ำสีฟ้านี้สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี เดินทางสะดวกจอดรถแล้วเดินขึ้นไปชมได้เลยครับ ที่นี่เป็นสำนักสงฆ์มีลานจอดรถสะดวกสบาย ภายในถ้ำก็มีแสงไฟสว่างตลอดเลยนะครับ ตรงนี้คือห้องโถงใหญ่เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ หินภายในถ้ำก็ออกคล้ายๆสีดำสีเทา ไม่ใช่สีฟ้าสักทีเดียวนะครับ แนะนำให้เวลาถ่ายรูปต้องใช้เอฟเฟกต์ช่วยด้วยนะครับ จะออกเป็นสีฟ้าสวยงามเลยครับ ถ้ำสีฟ้า จะเข้าไปสำรวจข้างในดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปให้สุดเลยนะครับ ข้างในมีไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางนะครับ
จะไม่เป็นไรหรอกขอน้ำเนี่ย
นำมา
แต่น้ำกลัว
ไปได้ นี่ก็เป็นมุ้ง ข้างในไม่แคบมากมีไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางเลยนะครับ เดินเข้ามาข้างในก็ไม่ลึกมากนะครับ มีพระพุทธรูปสีขาวองค์หนึ่งตั้งอยู่ด้านในครับ ให้เราสักการะบูชาครับผม สรุปแล้วจุดถ่ายรูปที่สวยก็คือห้องโถงใหญ่ด้านหน้านะครับ ออกจากถ้ำสีฟ้าก็มาถึงอุทยานแห่งชาติแม่เมยแล้วครับ ที่นี่มีจุดกางเต็นท์ล่าทะเลหมอกที่ม่อนครูบาใส ม่อนพูนสุดา และม่อนกิ่วลมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปพิชิตกันนะครับ เรามากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ ที่นี่มีห้องน้ำมีไฟฟ้าให้ใช้สะดวกสบายมากครับ กางเต็นท์เสร็จแล้วก็ทำอาหารเล็กๆน้อยๆกินกันนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ม่อนครูบาใสแล้วนะครับ ที่ม่อนครูบาใสเป็นจุดกางเต็นท์และดูทะเลหมอกด้วยนะครับ ออกจากม่อนครูบาใสเราไปต่อกันที่ม่อนพูนสุดาเลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ม่อนกิ่วลมแล้วนะครับ ม่อนกิ่วลมนี้เป็นที่กางเต็นท์ยอดฮิตเลยนะครับ มีห้องน้ำ สะดวกสบายไม่เหมือนกับม่อนที่เราผ่านๆมาเลยนะครับ จุดกางเต็นท์ก็จะอยู่ด้านบนนู้นนะครับ ด้านบนนี้บรรยากาศหนาวนะครับ มีหมอกฟุ้งกระจายมากครับ สรุปแล้วม่อนกิ่วลมนี้อากาศปิดนะครับ มองไม่เห็นด้านล่าง เราเลยไม่เห็นทะเลหมอกครับ เราเลยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ม่อนกิ่วลมนี้จะอยู่สูงสุดแล้วนะครับ ลงมาด้านล่างก็จะเจอจุดชมทะเลหมอกอีกนะครับ คือม่อนเคียงดอยครับ อากาศปิดครับวันนี้ ทัศนวิสัยมองไม่เห็นด้านล่าง หมอกฟุ้งกระจายทั่ว เราขับรถลงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอน้ำตกแม่ระเมิงอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นน้ำตกที่ไม่ใหญ่มากครับ อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ EP ที่ 2 นี้เราก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์ ไปต่อกันที่ดอยอินทนนท์เลยนะครับ ระยะทางประมาณ 300 กว่ากิโลเมตรนะครับ เราเก็บเต็นท์จะไปดอยอินทนนท์ต่อเลยนะครับ เราจะไปเส้นทางเลียบชายแดนพม่า ผ่านทางอำเภอท่าสองยาง เส้นนี้จะไม่มีปั๊มน้ำมัน บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตาม EP ที่ 3 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ